สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ พอดีเมื่อเช้ามีลูกค้าอยู่อำเภอบ้านเข้าโทรมาหาผมว่า มีที่จะขาย ติดถนนสี่เลนนะครับ เส้น ชัยภูมิบ้านเข้าหนองบัวระเว เส้นนี้เลยครับเป็นถนนสี่เลน ทางหลวงสองสองแปด ที่จะไป จังหวัด นครสวรรค์ได้ ก็คือเส้นนี้เลย จะเป็นที่ ปลูกมัน แกว่าอย่างนี้ ผมก็เออโอเคครับเดี๋ยวผมมาดูถ้า <coughs> พอซื้อได้ก็จะซื้อให้กัน ก็เลยมาดู มาดูแล้วครับมันไม่ใช่ ติดถนนสี่เลนธรรมดาครับ ข้างบนมันเป็นสาย ไฟฟ้าแรงสูงครับซื้อให้ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า ข้างบนมันเป็นสายไฟแรงสูง นี่แหละครับการซื้อที่ดินถ้า ไม่มาดูเอง อ่า หรือ ไม่มีความรู้ ก็จะซื้อมั่วมันก็ไม่ได้เพราะว่า มันก็จะไปโดนที่ที่มัน เขาห้ามซื้อ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดู เส้นนี้ก็คือยูเทิร์นกลับไปทางชัยภูมิครับเข้าบ้านเข้า กับชัยภูมิ แถวนี้ก็เป็น ที่ปลูกมันปลูกอ้อย ทำนานิดหน่อย ก็เป็นโนนสวยอยู่ครับที่ที่สวยอยู่นี่ครับเสาไฟฟ้าแรงสูงนี่ครับ เสาต้นนี้เลย ราคา หกแสนว่าสันว่า เนื้อที่สามไร่สองงานเอ้ามันคือพอฟังแท้ว่ะ เดี๋ยวผมไปดูถ้า พอซื้อผมก็จะซื้อแล้วก็จะขายต่อ แต่มาดูแล้วครับไม่น่าซื้อแล้วครับซื้อไม่ได้นะครับนี่คือเสาไฟฟ้าแรงสูง พาดผ่าน ถนนสี่เลนเส้น บ้านเข้าเข้าชัยภูมิก็คือที่ดินแปลงนี้เลย นี่ครับนี่นี่ดูเลยครับ นี่ มันขายไม่ได้ครับตามหลักก็คือขายไม่ได้ตามหลักก็คือซื้อไม่ได้นะครับ ป่ามันป่านี้เลยเนี่ย แล้วก็มีสายไฟ อยู่ด้านบนนี่ครับ สายไฟอยู่ด้านบน นี่นะครับ ที่ดินที่ซื้อไม่ได้ แต่ชาวบ้านจะขาย ด้วยความไม่ซื่อสัตย์ พูดตรงๆก็คือไม่ซื่อสัตย์ ถ้าซื่อสัตย์ก็คือบอกว่าขายไม่ได้เพราะที่ลักษณะนี้เป็นที่ที่ การไฟฟ้า แห่งประเทศไทยเขาเวนคืนไว้แล้วครับ เขาเวนคืนแล้วเขาจ่ายเงินเวนคืนแล้วครับ จ่ายเวนเงินเวนคืนให้ทุกคนที่มีสายไฟพาดผ่านห่างจากเสา สิบสอง เมตร ฝั่งซ้าย สิบสอง เมตร ฝั่งขวา สิบสอง เมตร ไม่สามารถปลูกบ้านได้ ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นอกจากปลูกข้าวและปลูกมัน ปลูกอ้อยก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะสูงกว่า สอง เมตร เขาไม่ให้ปลูกทำได้แค่ข้าว ปลูกต้นไม้ไม่ได้ ปลูกอ้อยก็ไม่ได้ นี่ครับ นี่คือความรู้ที่ทุกคนต้องรู้ว่าวิธีการซื้อที่ดินต้องทำยังไง โอเคครับ ก็มาให้ความรู้นิดหน่อย จากประสบการณ์จริงของผมเลย อันนี้ขับรถมาจากแก้งคร้อเพื่อจะมาดูที่ดินแปลงนี้เลย เจ้าของบ้านก็คือบ้านนี้เลยครับ บ้านหลุบโพนี่เลย บอกว่ายายจะขาย อ่า ยายเอาถูกๆ อ่า ผมก็มาดูให้ ถ้าโอเค ถ้าที่ดินสวย อ่า ผมซื้อ แต่นี่มันเป็นที่ดินที่ขายซื้อไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีสายไฟพาดผ่านตามหลักกฎหมายแล้ว เขาไม่ให้ซื้อขายกันด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ให้เป็นความรู้ ขอบคุณครับ